สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราขอพาทุกคนไปสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ของโลกแห่งยานยนต์หรูหราที่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่รถซีดานหรือ SUV อีกต่อไป เพราะสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงวันนี้คือ Mercedes Maybach Motorhome ปี 2026 ซึ่งเป็นผลงานสุดล้ำของวิศวกรรม และศิลปะในโลกของการเดินทาง มันคือการรวมกันของความหรูหราในระดับเทคโนโลยีอันชาญฉลาดและอิสรภาพแห่งการผจญภัย เข้าด้วยกันในรูปแบบของรถบ้านที่ไม่เคยมีมาก่อน ในประวัติศาสตร์ของแบรนด์ Maybach และอาจเรียกได้ว่า ไม่เคยมีใครทำได้ใกล้เคียงเท่า นี้มาก่อนเลยด้วยซ้ำ Maybach เองถือกำเนิดขึ้น เมื่อช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ด้วยปรัชญาที่ชัดเจน ตั้งแต่แรกว่า ดีที่สุดหรือไม่มีเลย Das Beste oder nichts และสิ่งนี้ก็ถูกถ่ายทอดต่อมายังรถบ้านคันนี้อย่างสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นภายนอกที่ออกแบบ ด้วยความพิถีพิถันลงในรายละเอียดทุกมิลลิเมตร ไปจนถึงภายในที่ไม่ต่างอะไรจากห้องสวีทระดับพรีเมียมของโรงแรมระดับ 7 ดาวตัวถังภายนอกนั้น ดูสง่างามราวกับเรือยอชต์ระดับไฮเอนด์เส้นสายลื่นไหลคมชัดมีสัดส่วนที่ลงตัวในทุกมุมมองหน้ารถได้รับการออกแบบให้สะท้อนความเป็น Maybach อย่างเต็มรูปแบบ ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่แนวตั้งที่ทำจากโครเมียมแท้สลักโลโก้ Maybach อย่างประณีตแสงจากไฟหน้าเลดเมทริกซ์ที่สามารถปรับตามทิศทางและความสว่าง หางของถนนได้อัตโนมัติ ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความหรูหราไปพร้อมกันล้ออัลลอยขนาด 24 นิ้วที่ตกแต่งด้วยโทนสีเงินแวววาว พร้อมลวดลายเฉพาะตัวที่ได้รับแรงบันดาลใจจากลายไม้ของเปียโนแกรนด์ยามาฮ่ารวมกับแรงบันดาลใจจากวงล้อของเรือเดินสมุทรระดับโลก ส่วนหลังคาก็เต็มไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์ประสิทธิภาพสูงที่เชื่อมต่อกับระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะภายในรถ ช่วยลดการพึ่งพาพลังงานจากภายนอกทำให้การเดินทางไกลผ่านเส้นทางธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเมื่อก้าวเข้ามาในรถ ความประทับใจจะเริ่มตั้งแต่เสียงเปิดประตูอัตโนมัติ ที่นุ่มนวลและกลิ่นหอมเฉพาะตัวของแบรนด์ Maybach ที่ถูกออกแบบมาให้กระตุ้นประสาทสัมผัส ในระดับเดียวกับน้ำหอมชั้นสูงจากฝรั่งเศสพื้นรถปูด้วยไม้โอ๊กแท้ขัดมันผสานกับพรมขนสัตว์เทียมคุณภาพสูงที่ถักทอด้วยมือจากอิตาลีตลอดแนวผนังด้านในบุด้วยหนังแนเพอจากวัวพันธุ์พิเศษที่เลี้ยงในอุณหภูมิ ควบคุมเพื่อให้ได้พื้นผิวที่นุ่มเนียนที่สุดในโลกแสงไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้มากกว่า 64 เฉดสีช่วยให้บรรยากาศภายในเปลี่ยนไปตามอารมณ์ของผู้โดยสารได้อย่างอิสระไม่ว่าจะ พับเป็นบรรยากาศผ่อนคลายโรแมนติก หรือโหมดโฟกัส ในระหว่างทำงานภายในห้องโดยสารแบ่งเป็นโซนต่างๆ อย่างชัดเจน และเชื่อมต่อกันอย่างลื่นไหลเริ่มจากโซนห้องรับแขกที่ประกอบด้วยเก้าอี้แบบเล้าแชร์สี่ที่นั่ง ซึ่งสามารถปรับเอนด้วยระบบไฟฟ้าแถม ยังมีระบบนวดที่ปรับตามสรีระผู้ใช้งานได้แบบเรียลไทม์พร้อมกับระบบระบายอากาศในเบาะและระบบทำความร้อนแบบแยกโซน TV OLED ขนาด 65 นิ้ว ที่สามารถเลื่อนขึ้นจากตู้วางของด้วยเสียงมีระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bang & Olufsen ระดับสตูดิโอ ที่ให้เสียงคมชัดจนสามารถได้ยินแม้กระทั่งเสียงเปียโนแต่เบาๆหรือเสียงคลื่นเบาๆในภาพยนตร์ส่วนของห้องครัวก็ได้รับการออกแบบ ให้ไม่ต่างอะไรจากห้องครัวในคอนโดหรูมีเตาแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดใหญ่จากแกกินอตู้เย็น built-in ขนาดใหญ่ จากมีเคาน์เตอร์หินอ่อนคาราสีขาวที่นำเข้าจากอิตาลีมีระบบทำความสะอาดตัวเองในอ่างล้างจานและที่เก็บของที่ออกแบบให้ซ่อนตัวแนบสนิทกับผนังห้องน้ำเป็นอีกจุดหนึ่งที่สะท้อนปรัชญา Maybach อย่างชัดเจนพื้นที่ใช้สอยขยายได้อัตโนมัติเมื่อ